การปฏิบัติใจ เราทำเลาะแหละล่อแร่ไม่ได้ ต้องให้มีความเข้มแข็ง มีความมุมานะ ให้ใจนั้นล่าเริง การที่จะทำใจให้ล่าเริงนั้นก็ต้องมีธรรม เป็นเครื่องกำกับ การที่ใจหงอยเหงาใจเหี่ยวแห้ง ใจคล้ายๆโศกเศร้าเหี่ยวอกเหี่ยวใจ เหี่ยวไปสารพัดอย่างนี้ ใจชนิดนั้นไม่อยากนึกคิด ไม่อยากปรุงแต่งอะไรทั้งหมดนี่ อยากให้แต่กำหนดใจเฉยๆสำหรับผู้ที่ไม่มีสติเพียงพอแล้วเมื่อกำหนดเข้าไปนิดหน่อยอย่างนี้ ถีนมิทธะมันก็เข้ามาครอบงำใจ ใจก็ตั้งไม่เป็นปกติเพราะมันหลับ เสียเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะปลอบให้ใจล่าเริง กำจัดความหงอยเหงา ความโศกเศร้าของใจความขี้เกียจขี้ค้านของใจตัวนั้นให้ออกไปได้อย่างนี้ ก็จำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องมีธรรมะข้อใดข้อหนึ่งเป็นเครื่องปลุกเป็นเครื่องปลอบ บริกรรมอยู่อย่างนั้นอย่างก็เคยพูดอยู่นั่นเอง แต่ฟังมันไม่เข้าหูไม่เข้าหัวใจ มันจึงไม่เข้าใจ ฟังไม่เป็น เป็นอย่างนั้น คนเทศมันก็เลยขี้เกียจไม่อยากจะมีอะไรเทศเทศเข้าไปก็ไม่รู้จะว่าอะไร ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่ถึงหัวใจ เป็นอย่างนั้น ไม่ถึงหัวใจผู้เทศด้วยเป็นอย่างนั้น เลือนตาขึ้นมองอย่างนี้เอาแล้วนกกระยางจักงอกจักเง็ก จะหากินปลาอยู่เรื่อยตลอดเวลา นี่เรียกว่ามันภาวนาไม่เป็น อย่างสอนให้กระทำเทศอยู่บอกว่าให้บริกรรมดึงไว้อย่าให้ใจไปอย่างนั้นอย่าไปให้เสวยอารมณ์อย่างนั้นสอนจนหมด พุงหมด ที่อ่อนที่แก่ ที่ไส้ที่พุงกี่ขดกี่เลี้ยวเขาบอกว่ามาหมด แล้วก็ไม่รู้จะไปเทศอะไรให้ขวาง มันก็หมดปัญญาจะเทศเพราะแก้สิ่งเท่านี้ไม่ได้ แล้วเราก็จะปฏิบัติแบบไหน นะนี่ว่ากันอย่างชัดๆอย่างกงไปกงมา ว่าก็เพิ่นพวกเพราะพวกเราข้าวก็หม้อเดียว แกงก็หม้อเดียวน้ำปลาก็ขวดเดียวน้ำปลาก็ไหเดียว ไม่ได้คนอื่นมาแต่ไหน เป็นอย่างพี่เป็นอย่างน้องท่านอาจารย์ก็เหมือนอย่างพ่ออย่างแม่พวกเรา พวกเข้ามาวัดมาวาถึงแม้จะมีอายุก็จำเป็นจะต้อง น้อยกว่าพระเณรเป็นเช่นนั้น เคารพกันไปตามลำดับอย่างนี้ เมื่อใครมีความรู้มีความสามารถก็สามารถจะชักจูงตักเตือน เพื่อน พรหมจรรย์ด้วยกันอย่างนี้เพื่อให้เกิดความแสงสว่างของใจ ของนักปฏิบัติให้เกิดขึ้น ก็เป็นบุญเป็นกุศล กับบุคคลผู้นั้นนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่างหลวงตามันก็ขี้ติ ขี้ติขี้ว่า ขี้บน คนโบราณก็บอกว่าแม่ขี้บนพ่อขี้บน ขี้ดุขี้ด่าขี้ว่าสารพัดนี่เป็นอย่างนั้นหลวงตาก็จะเข้าตำรานั้นเนี่ย ติแต่ทีนี้ติให้ดีไม่ใช่ดีแล้วไปติให้ชั่วอย่างนี้เสียไม่ได้ประโยชน์ ทีนี้อย่างเราภาวนาแล้วมันให้เกิดขี้เกียจขี้คร้าน ไม่อยากคิดไม่อยากนึก จะกำหนดแต่ไอ้รู้ กำหนดไปเสียแตกอย่างว่าคักคัก มันไม่ได้ประโยชน์ ให้ฟังฟังถึงหู ฟังให้จริงๆกำหนดอย่างนั้นมันสับประงกเราก็ต้องแก้มันอย่าไปทำอย่างนั้นมันใช้ไม่ได้ เข้าใจหรือยัง ท่านอาจารย์เตอร์ท่านบอกหูปงเก๋มันฟังไม่เข้าใจนี่หูกระทะ หูจอบฟังไม่เข้าใจเป็นอย่างนั้นนี่แหละจึงเรียกว่าฟังไม่เข้าใจ เข้าใจเข้าถึงใจ เมื่อเข้าถึงใจแล้วต้องแก้ได้ แก้ลงไปบริกรรมลงไปอย่าให้มันขี้เกียจพยายามนึกไว้อย่างนั้น อย่างนี้มันจึงถึงใจ พอบริกรรมอย่างนั้นแล้วดูซิความสงบ ความสงบความขี้เกียจขี้ค้านความง่วงเหงาเหานอนมันจะมาจากไหนลองดูเถอะหน้า ให้มันจริงสักทีสัก10 นาทีเท่านี้มันก็ไล่ความขี้เกียจนั้นออกไปจนหมดไม่มีแล้ว นี่ลองดูให้มันชัดๆสิแล้วดูแต่ใจจะเป็นอย่างไรว่าให้มันจริงๆอย่าไปอ้างองค์นั้นองค์นี้เทศดีไม่ดีไม่ต้องไปว่าฟังเหตุผลนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด การนักฟังต้องฟังอย่างนั้นฟังเพื่อประโยชน์ของใจ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับใจของเราตัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดกับการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินี่ เมื่อเรามุ่งจุดประสงค์ทำใจลงไปให้อยู่กับอารมณ์เป็นหนึ่ง เมื่อเป็นหนึ่งอย่างนั้นจนมันเพียงพอเต็มที่ของหัวใจเป็นเช่นนั้น ใจนั้นจดจ่อบริกรรมอยู่โดยลำดับไม่เคลื่อนย้ายไปในที่ใดเลย ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา นี่ ความสบายก็เริ่มก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปอย่างไรคือใจนั้นไม่วอกแวกคิดกระสับกระส่ายไปในที่ใด มีคำบริกรรมนั้นอยู่เป็นหนึ่งอยู่ตลอดเวลากับการบริกรรมกายก็เริ่มเบาใจที่นึกอย่างนั้นก็เริ่มเบาสะดวกคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงสารพัด ปลอดโปร่งไปหมด ความง่วงเหงาเหานอน ความอะไรก็ไม่มีเข้ามาเพราะใจนั้นทำงานอย่างนี้เรียกว่าปลุกใจ ปลุกใจให้ตื่นปลุกใจไม่ให้หลับ เมื่อปลุกใจให้ตื่นให้ไม่ให้หลับอย่างนั้นแล้วความเกียจคร้านความ ถีนมิทธะความง่วงเหงาเหานอน ความอ่อนอกอ่อนใจอันใดจะเกิดขึ้นล่ะ เนี่ยลองดูเถอะหน้า เราไม่เคยเห็นเขาจับขวานฟันฟืนเราก็บอกโอ๊ยทำไม่ได้ ทำไม่ได้ท่าเดียวลองก็สักทีสองทีมันก็ต้องเป็นได้ คนเรานี่เหมือนการทำใจก็เหมือนกันต้องฟังเหตุฟังผล ฟังแล้วก็ต้องน้อมไปปฏิบัติอันนั้นจึงเรียกว่าฟังเป็นประโยชน์ จึงสมกับบาลีว่าสุทธุสร้างรับปเตปัญญา ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คือปัญญาก็คือความจำแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ จนให้ใจของเรานั้นเกิดสงบอย่างท่านแนะนำพร่ำสอนอย่างนั้น นั่นเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเป็นประโยชน์อย่างมหัศจรรย์ เมื่อเราปฏิบัติแล้วผู้เทศท่านไม่ได้ด้วยเรา ท่านเทศท่านก็เหนื่อยทำ เราได้รับผลเต็มที่นั่น เมื่อมีสิ่งที่เป็นอย่างนั้น คนแสดง เมื่อเป็นหลายๆคน มันก็ต้องว่า มีสิ่งที่ พูด แนะนำพร่ำสอนขึ้นไปอีก นี่ ก็มีกุศโลบาย เหมือนนักมวยที่ขึ้นไปในสเตจ รู้ว่าเขาชกขวาดี เราก็ต้องสวนซ้ายให้ดีต้องแก้กันเนี่ย เมื่อแก้จนให้จุดชนะ เป็นอย่างนั้น เหมือนใจเราก็เหมือนกัน จะปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็ตามไปเรื่องของไอ้ความที่ ง่วงง่วงเหงาเหงา อ่อนอกอ่อนใจอย่างนั้นแล้วจะได้ประโยชน์อะไร ต้องคิดอย่างนี้ต้องตัดมันอย่าให้มันเข้ามาไอ้ตัวนั้น ตัวนั้นท่านจัดเป็นกิเลสดองสันดานของเรา เมื่อดองเข้าดองเข้าเหมือน โคลนที่มาพอกหางหมู มันก็ดำเลอะเปื้อนสลัดไปที่ไหนเปื้อนไปที่นั่น นี่เป็นอย่างนั้น มันดึงทุกทีพอจะเข้านั่งสมาธิมันก็เอาเข้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วไม่อยากนึกไม่อยากคิดไม่อยากปรุงไม่อยากแต่งกำหนดใจเฉยๆกำหนดผู้รู้ผู้รู้ ไม่ได้ประโยชน์สักที2 คืนก็เท่านั้น3 คืนก็เท่านั้น4 คืนก็เท่านั้น6 คืน7 คืนก็เป็นเท่านั้น แล้วท่านนี้เราไม่แก้ไขแล้วจะทำอย่างไรภาวนา เมื่อทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็เรียกว่าภาวนา ไม่เป็นเท่านั้นเองลงเอวังอย่างนั้นนี่ ทีนี้เมื่อเราภาวนาจดจ้องเพียรพยายามอยู่ จนใจนั้นเกิดความสงบ ใจที่ ละปล่อยวางอดีตอนาคตแม้ปัจจุบันธรรม ที่การบริกรรมอยู่ก็ต้องวางตัวนั้นลงไป เมื่อวางลงไปตัวนั้นแล้วเมื่อฝึกหัดจนชำนิชำนาญได้ทุกคืนทุกคืน7 คืน8 คืน10 คืนอย่างนี้ เราก็ต้องน้อมไปพิจารณา แต่การค้นคว้าพินิจพิจารณานี้ บุคคลผู้เป็นสมาธิ มันย่อมมีจิตอันหนึ่งขี้เกียจขี้คร้านไม่อยากนึกอยากคิด นี่ เป็นธรรมชาติของความสุขตัวสุขตัวสบายตัวนั้นเอง เพราะไอ้ความไม่อยากคิดอยากนึก เพราะความเข้าไปสบายกับความสงบของใจ ที่ปล่อยจากเรื่องของใจทั้งหมดแล้วไม่มีสิ่งใดเข้ามาเจือปนใจ ใจอย่างนั้นท่านเรียกว่าใจเป็นสมาธิแต่เมื่อเสวยสมาธิมากเข้า โกชัชชะ ความเกียจคร้านความง่วงเหงาเหานอน ตัวนั้นเป็นตัวข้าศึกเขาจะตามมาล้างผลาญสมาธิของเราให้เสื่อมเสียลงไปนี่ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อใจของเราเกิดสงบอย่างนั้นก็ต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไป อย่าได้นอนใจ ค้นลงไป กายนี่ถ้าค้นแล้วยิ่งสว่างไสว ยิ่งทำให้ใจหนักแน่น แต่ค้นอย่างนั้นค้นลงไปอย่างนั้นนึกไปตามหยาบๆของการค้นคว้าพินิจพิจารณาก็อย่างเคยบรรยายอยู่บ่อยๆซ้ำๆซักๆอยู่อย่างนี้ถ้าแกงหม้อนี้แกงทุกวันก็ขายไม่ได้ หลวงตาไม่ค่อยจะมีปฏิภาณก็จะรอซ้ำๆซักๆอย่างนั้นเอง มันมั่งไม่มันมั่งกินได้ไม่ได้ก็เททิ้งเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องค้นลงไปพิจารณาลงไปในกายของเรา อันใดมันว่าเป็นของของเรา ฟันของเราหูของเราจมูกของเราตาของเรา แล้วเวลาทำไมมันเจ็บมันมัวมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทำไมเจ้าเป็นล่ะ เจ้าทำไมเป็น เอวหลังมันเจ็บมันเมื่อยแข้งเมื่อยขา ทำไมมันเจ็บ เมื่อใจที่สงบลงไปอย่างนั้นไปนึกคิดดูอย่างนั้น แล้วเมื่อนึกคิดดูอย่างนั้นแล้วถามดูว่าขามึงเจ็บเลย มันก็ไม่ได้บอกนะ มันไม่ได้บอกเลยว่าขามันเจ็บ ไอ้เจ้าใจตัวนี้ไปดิ้นรนอยากหายเถอะ หายเถอะ หายเถอะอยู่แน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 ่อะไรมันเข้ามางูมันแลบลิ้นออกไปแล้วนั่นแหละระวังมันจะเห็นเขียด เขียดมันเก็ดเก็ดเก็ดอยู่ที่แข้งขานั่นมันจะไปกัดเขียด นี่เพราะมันขาดตัวหลัก หลักคือตัวปัญญา ไม่ค้นคว้าพินิจพิจารณา เนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องเอาเมื่อใจที่มันสงบแล้วต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาให้ละเอียดละออ ค้นลงไปพิจารณาลงไป เมื่อค้นลงไปก็ต้องมีจุดสำคัญ จุดสำคัญคืออะไร อย่างที่เห็นชาติความเกิดชราความแก่มรณะความตาย มันมาจากไหน ใครเป็นว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เป็นทุกข์ และอะไรใครเป็นคนว่า ต้องดูตัวนี้นะไม่ใช่ไปดูความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปดูตัวนั้นนะ ดูตัวใจของเราที่ผู้ปฏิไปว่าตัวนี้ต่างหาก เห็นต้องเห็นตัวนี้ที่จะเห็นทุกข์ ไม่จะเห็นเกิดแก่เจ็บตายตัวนั้นปลายเหตุ ต้องเห็นตัวที่ไปว่าแก่เจ็บว่าตายนี่ตัวนี้ตัวที่ไปว่าตัวนี้ตัวนี้มวยชั้นๆมวยหลักเข้ามาไม่ได้ปิดหมด ทั้งเตะทั้งศอกทั้งอะไรเข้ามาไม่มีถูกเลยปิดแข็ง แน่นที่สุด นี่ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว ใจนั้นก็สบาย ปล่อยวางได้ สังขารจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยวาง เป็นอย่างนั้นเพราะมันรู้ถึงความจริง ความจริงเราได้พิจารณาถึงความจริงรู้แจ้งชัดในใจที่เคยได้ไปสัมผัสไปอย่างนั้นแล้ว ไม่มีถอดไม่มีถอน ไม่มีหลุดไปจากหัวใจของเราธรรมชาติธรรมะที่เกิดขึ้นติดกับใจแล้วจะตายเวลาใดก็ต้องมีธรรมะตัวนั้นมาคอยสะกิดคือสตินั่นเอง นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็ต้องมุ่งตรงนี้เป็นจุดใหญ่เป็นจุดสำคัญที่สุด สมาธิก็เป็นจุดสำคัญแต่ยังไม่เท่าลักษณะของปัญญา การค้นคว้าหาเหตุผล นี่ อย่างลักษณะของสมาธิมันเข้าไปเสวยความสงบความว่างเปล่าของใจ ใจว่างเปล่าใจอยู่คล้ายๆลอยอยู่ในอากาศอย่างนั้น แต่ชนิดนั้นเมื่อเสวยนานแล้ว เป็นสมาธิแรงๆอย่างนั้นมันไม่มีถีนมิทธะไม่มีเลย อยู่ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอยู่ได้อย่างเต็มที่ไม่มีสับประงกสับประเงยโงกง่วงเอ็นเอียงอย่างไรไม่มีเลยเที่ยงกงติ้ง เบาหมดเนี่ยอย่างนั้นจัดเป็นสมาธิชั้นดี สมาธิเข้าไปก็สับ โยกไปก็โยกมาเอ็นไปก็เอ็นมา นี่ แล้วไปว่าสมาธิแบบไหนอ่ะ มันไม่เป็นนะแต่เราเถียงของเราว่าเราเป็นอยู่ตลอดเวลา นะ ถ้าคนเขาดูเป็นคนที่ชั้นดีชกมาแบบนี้จะแก้แบบนั้นเสร็จไปไม่รอดพวกโดนหน้าแตกแล้วนับ10นะ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องแก้ของเรา หลวงตาเนี่ยมันขี้ติ ขี้ขโมยขโมยทุกอย่าง ขโมยดูขโมยมองขโมยสารพัดเพราะฉะนั้นจึงกล้าพูดเป็นอย่างนั้น เราจะว่าเราดีต้องแก้ให้มันดีให้มันดีขึ้นมาสมาธิต้องจริงๆเป็นอย่างนั้น นี่แหละเพราะฉะนั้นยังว่าการปฏิบัติต้องแก้จุดนี้พวกเราก็เหมือนกันพวกโยมพวกแม่ชงแม่ชีก็ต้องพากันตั้งอกตั้งใจชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเดี๋ยวคนนั้นตายเดี๋ยวคนนี้ตายตายเวียนเข้ามาเรื่อยๆอย่างหลวงตาเทศก็จะตายทุกวัน ไม่เห็นมันตาย เนี่ย เพราะฉะนั้นยังว่าให้อุตส่าห์ ภาคเพียรพยายาม ลองตั้งใจดูจริงๆ3 คืนขณะที่มานั่งฟังเทศอย่างนี้ก็บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธหรืออะไรอันหนึ่งอย่างเนี้ย ลองดูเถอะว่ามันจะดีขนาดไหน แต่ไม่เอาสักทีว่าถึงขนาดนี้ถ้าเป็นลูกเป็นเต้าต้องเคี่ยนหลังลายไปแล้ว มันว่ายากสอนยากนักต้องฟาดลงไปนี่เป็นอย่างนั้นลองดูสิ อย่าไปว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเอาอันเดียวเอาอันเดียวเอาจุดเดียวใจอยู่จุดเดียวใจก็ต้องลงนี่ นี่ลงเมื่อไหร่ก็เห็นผลนี่ทำหลอดแหละบริกรรมมั่งไม่ได้บริกรรมมั่งนอนคิดไปนั่นคิดไปนี่มันก็เลยไม่รวมสักทีเสียเวลาหมดคืน นี่ไม่ลงเลยนี่เป็นอย่างนั้น แล้วก็ว่า ภาวนาภาวนา ภาวนาอะไรก็ไม่รู้ภาวนาขี้เกียจนะนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายพุ่งลงไปอย่าได้ท้อถอย บริกรรมอย่างนั้นดูที่มันจะตายไหมให้มันว่าอย่างนั้นอยู่ ไม่ท้อถอย นึกอยู่อย่างนั้น ใจมันก็ต้องลง อย่างครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าแบบนี้เหมือนกัน บริกรรมอยู่อย่างนั้นไม่ต้องถอยมัน แล้วนี่มันจะไปไหน เมื่อมันไปไหนไม่ได้มันก็อยู่กับพุทโธ เมื่ออยู่พุทโธนานเข้านานเข้ามันพอของมันมันก็วางพุทโธ วางพุทโธใจอยู่กับอะไรล่ะแน่ใจอยู่กับความสงบสิ ความวางเฉยในอารมณ์ทั้งหมด ใจไม่ คิดไปในอดีตอนาคต มีถีติธรรมที่เป็นประจำใจคือความสงบเท่านั้นตั้งอยู่ที่จิตในความรู้สึกตัวนั้น รู้ก็สักแต่ว่ารู้รู้อยู่ในความสงบตัวนั้นนั่นเต็มที่อย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นสมาธิ สมาธิต้องอย่างนั้นนะนั่งเป็นชั่วโมงก็นั่งได้สบายๆไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่ปวดมันก็มีบ้างเป็นธรรมดาของสังขารแต่ก็อยู่ได้เป็นอย่างนั้น นี่ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจต้องตั้งใจจนให้มันได้ชิมรสของสมาธิ นี่เมื่อได้สมาธิแล้วก็ต้องค้นคว้าพิจารณา สังขารธรรม สังขารธรรมก็อยู่ในตัวเราพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยขนผมเล็บฟันหนัง พิจารณาขึ้นจากเบื้องบน จากเบื้องบนลงไปเบื้องล่างเบื้องล่างพิจารณาขึ้นมาเบื้องบน อนุโลมปฏิโลมถอยเข้าถอยออกอย่างนี้ เมื่อใจมันพิจารณาพอแล้วมันเห็นพอแล้วมันก็วาง วางผู้ไปพิจารณามันขาดไปจากจิตของเราจิตก็ตั้งเป็นถีติธรรมดวงเดียว ใสอย่างนั้นแจ้งชัดอย่างนั้นก็ปล่อยวางเรื่องทั้งหมด นี่ก็มีเท่านี้ การปฏิบัติ ไม่ใช่หมดแล้ว ก็ต่อวันรุ่งขึ้นก็ต้องเข้าไปพิจารณาอย่างนั้นอีก เพราะมันเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้นไม่ใช่ปุ๊บจะเข้าไปเสวยปุ๊บจะเข้าไปเสวยนั่นมันลักษณะของคนขี้เกียจ นี่ นะเพราะฉะนั้นจึงว่านี่เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราทั้งหลายได้สดับตับฟังธรรมะ จงใช้โยนิโสมนสิการนำไปกองพินิจพิจารณา เมื่อสิ่งใดที่จะเกิดประโยชน์แก่การปฏิบัติของเราแล้ว จงโอมนโกน้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญงอกงามในสัมมาปฏิบัติของเราต่อนนั้นไปเราก็จะได้พบความสุขความเจริญอันแท้จริงในข้อปฏิบัติคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หาคุณค่าประมาณไม่มีแล้วในโลกนี้เราว่าเรามีครอบมีครัวมีเหย้ามีเรือนมีเงินมีทอง ก็ยังไม่มีความสุขเท่าการปฏิบัติธรรมะ ได้พบปะธรรมะอัน ใจที่ปล่อยวางเรื่องโลกทั้งหลายออกไปจากใจตัวนั้น ไม่มีแล้วในโลกนี้ สู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ชนะ ที่ตังเม ชนะตลอดเวลาใจตัวนั้นชนะชนะชนะอยู่เรื่อยเนี่ยอ่ะเอาแล้วนั่น เสียงแหบเสียงแห้งมันดันหน่อยเลยทีนี้